ฮัลโหลสวัสดีทุกคนทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ติวข้อสอบเข้าม .สี่ หนึ่งร้อย plus วันนี้นะคะก็กลับมากับ part สอง นี่นะคะเป็น part ของ grammar and structure นั่นเองเนาะน้องภูมิชอบใช่ไหม
ชอบครับชอบ
ชอบมากเลยทำผิดไปหลายข้อแล้วเนาะหยอกเล่นหยอกเล่นอ่ะข้อนี้เริ่มกันที่ข้อที่ ยี่สิบหก ถึงข้อที่ ห้าสิบ นั่นเองนะคะอ่ะไปเริ่มกันเลยดีกว่า ข้อ ยี่สิบหก เขาให้โจทย์มาว่าอะไรบ้าง
You don't need to say sorry.
อืม
You blank the apartment.
Amusement
<laughs>
amusement apartment กันเลยทีเดียว amusement
Amusement park would be closed for repair.
อืม
It's not your fault.
อ่า you don't need to say sorry ก็คือคุณไม่จำเป็นต้องพูดขอโทษนะ You the the amusement park amusement park แปลว่าอะไรลูก
สวนสนุกครับผม
อ่าสวนสนุกถูกต้องอยากให้จำคำว่า amuse ไว้เนาะ amuse แปลว่าสนุกสนานเนาะไม่ได้มีแค่คำว่า fun อย่างเดียวที่แปลว่าสนุกสนานเนาะ amusement ก็คือความสนุกสนานในสวนนั่นเองเนาะ would be closed for repairs repairs แปลว่าซ่อมแซมนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยสวนสนุกเนี่ยมันน่าจะปิดสำหรับการซ่อมแซมเนาะ It's not your fault แปลว่าอะไรลูก
มันไม่ใช่ความผิดของคุณนะครับผม
อืมมันไม่ใช่ความผิดของคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้างหน้าควรพูดว่าอะไรดีข้อหนึ่งมีคำว่าอะไรบ้าง
You should have known.
เออ should have known เนาะ should have known แปลว่าอะไร ควรที่จะรู้ แกควรที่จะรู้นะว่าสวนสนุกมันจะปิด <laughs> ก็คือผักนะข้อหนึ่งผิด ข้อสองล่ะ
Won't know.
Won't know won't know แปลว่าจะไม่รู้ก็คือผิดเนาะ
อาจจะไม่รู้
อันนี้ก็ไม่ใช่เหมือนกัน ข้อสามล่ะ
Couldn't have known.
Couldn't have known แปลว่าเราเนี่ยคุณไม่สามารถรู้ได้นั่นเองเนาะ
ไม่รู้
เพราะฉะนั้นนี้ก็เลยตอบข้อที่ สามนั่นเองเป็นข้อที่ถูกต้อง
สาม
must know คุณต้องรู้เลยนะ อันนี้ก็ไม่ใช่ ข้อ ห้า ก็คือ may know ก็คืออาจจะรู้ก็อันนี้ก็ไม่ใช่เหมือนกัน ต่อไปข้อที่ ยี่สิบเจ็ด อ่ะน้องภูมิอาจจะเลย
During the World War Two, Hiroshima and Nagasaki
อืม
blank by two atomic bomb.
อืม ถูกต้องเนาะ During the World War Two World War Two แปลว่าอะไรลูก
สงครามโลกครั้งที่สองครับผม
อ่าสงครามโลกครั้งที่สองนั่นเองเนาะในช่วงเวลาสงครามโลกครั้งที่สองเป็นเรื่องในปัจจุบันอดีตหรืออนาคต
อดีตครับ
อ่าเป็นเรื่องในอดีตถูกต้องเพราะฉะนั้นต้องใช้ไม่ verb ช่องสองก็ verb ช่องสามแน่ๆนั่นเองเนาะอ่าไปดูต่อ Hiroshima and Nagasaki ทำไมเอ่ย by two atomic bombs ก็คือโดนระเบิดอะตอมิกเข้าไปนั่นเองนะสองลูกเลยนี่เองเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่ง สาม ห้าเนี่ยเป็นปัจจุบันหมดเลยเนาะ will destroy must destroy แล้วก็ is destroy ก็คือตัดทิ้งไปได้เลย ตัดหนึ่ง สาม ห้าทิ้งไปได้เลย เหลือสองกับสี่ต้องใช้อะไรดีเอ่ยโอ้โห
ใช้ were ครับผม
were ใช่ไหม
were
อ่า were destroy เนาะถ้ามันถึงใช้ were destroy เพราะว่า
เพราะว่า
มันถูก
มันถูกทำลายครับผม
ทำลายนั่นเองเนาะเป็น passive voice นั่นเองเนาะเมืองเนี้ยถูกทำลายโดยระเบิดอะตอมทั้งสองลูกนั่นเองเนาะถ้าเป็นข้อสี่ก็คือเมืองนี้เป็นคนไปทำลาย <laughs> ก็ไม่ใช่นั่นเองเพราะฉะนั้นตอบข้อที่สอง
สาม สองครับผม
ข้อสองนะจ๊ะ ต่อไปข้อ ยี่สิบแปด อ่ะ ข้อ ยี่สิบแปด น้องภูมิอ่านเลย
The last train had left already.
อืม
The next train blank at six A M tomorrow morning.
That's right. The last train has left already. ก็คือรถไฟขบวนสุดท้ายเนี่ยได้ออกไปแล้วเนาะ The next train ก็คือรถไฟขบวนถัดไปเนี่ยก็จะทำไม at six a m tomorrow morning แปลว่า
ออกครับผม
อืม จะต้องออกใช่ไหมออกหกโมงเช้าของวันพรุ่งนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้จำไว้เนาะพวกตารางรถไฟเนาะอะไรที่มัน fix ว่าเออต้องทำแบบนี้ทุกวันทุกวันเนี่ยแสดงว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของ present simple นั่นเอง เพราะฉะนั้น present simple tense subject บวก verb หนึ่งประธานเอกพจน์กริยาก็ต้องเติม
ประธานเอกพจน์กริยาก็ต้องเติม s
s เพราะฉะนั้น train เป็นประธานเอกพจน์กริยาเติม
s ครับผม
s ตอบข้อ
หนึ่ง
หนึ่งนั่นเอง easy มากๆเลยเนาะต่อไปข้อ ยี่สิบเก้า อ่ะ น้องภูมิอ่านเลย Amanda
Amanda thought
thought
that he had left.
เออ Amanda thought that he had left แล้วก็มีเครื่องหมายลูกน้ำมาเนาะแล้วก็มี question mark แบบนี้แสดงว่าเป็นเรื่องของ question tag นั่นเองนะ question tag เนี่ยถ้าข้างหน้าเป็นบอกเล่าข้างหลังจะต้องเป็น
ปฏิเสธ
ปฏิเสธนะก็คือกับประธานกับกริกับกริยาเนาะกริยาช่วยเนาะแล้วก็ทำให้กริยาช่วยตัวนั้นเป็นปฏิเสธนั่นเองเนาะตรงนี้เขาให้คำว่า Amanda thought Amanda คิดว่าคิดว่าอะไร he had left คิดว่าเขาไปแล้วเนาะใช่ไหมเนี่ยมันถามเลยใช่ไหมเนาะเพราะฉะนั้นเนี้ยเขาให้คำว่า had มาเป็น verb ช่องที่สองหรือสามนั่นเองเนาะแต่จริงๆตรงเนี้ยต้องเป็น verb ช่องสามเนาะเพราะว่า had บวก verb ช่องสามเนาะตรงเนี้ยข้างหน้าเป็นบอกเล่าข้างหลังต้องเป็น
ปฏิเสธ
ปฏิเสธ เพราะฉะนั้นข้อเดียวที่เป็นปฏิเสธตรงนี้ก็คือตอบข้อสี่นั่นเอง แต่จริงๆตรงนี้ตอบข้อสี่ไม่ถูกต้องเนาะเพราะว่าอะไรเอ่ยเพราะว่า had เนี่ยถ้ากลับเป็นปฏิเสธเนาะ had ก็เป็น verb ช่วยเหมือนกันต้องเป็น hadn't แล้วเขาให้ประธานคำว่า he มาเนาะจริงๆต้องเป็น Amanda thought that he had left hadn't he ต้องเป็นแบบนี้เองเนาะใน choice จริงๆ อันนี้ไม่มีอันไหนถูกเลยนะถามว่าถ้าจริงๆแล้วเราจะต้องตอบเราจะตอบข้อไหน ก็ต้องตอบข้อที่สี่นั่นเอง
ข้อสี่
ต่อไปข้อที่สามสิบอ่ะอ่านโจทย์เลยลูก
My sister and I share shoes.
Shoes <laughs> share shoes
Share shoe.
อืม
Her feet are blank mine.
And that's right. My sister and I share shoes ก็คือพี่สาวน้องสาวของฉันแล้วก็ฉันเนี่ยใช้รองเท้าร่วมกันนั่นเองเนาะก็คือแชร์รองเท้า เพราะฉะนั้น her feet เท้าของเธอก็ต้องทำไมกับของฉัน ก็ต้องเท้าเป็นยังไง
เท่ากันครับ
เท่ากันถูกต้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยอันไหนแปลว่าเท่ากันเอ่ยข้อที่หนึ่งอ่านว่า similar similar เนี่ยต้องมาคู่คำว่า to เนาะ similar to someone ก็จะแปลว่าเหมือนกันกับใครนั่นเองเนาะข้อสอง smaller than คือตัดทิ้งไปได้เลยเนาะเล็กกว่าแล้วก็ข้อห้าก็เหมือนกันใช่ไหมตัดไปได้เลย
เล็กกว่า ใช่ครับ
bigger than นะก็เหลือข้อสาม as big as ก็คือใหญ่เท่ากันกับ แล้วก็ข้อสี่ the same จริงๆ the same ก็ต้องมาคู่คำว่า as เนาะ the same as someone นั่นเองเนาะก็คือเหมือนกับใคร เพราะฉะนั้นนี้ก็เลยตอบข้อที่สามนั่นเอง as big as นั่นเองนะก็คือใหญ่เท่ากันกับของฉันนั่นเอง ต่อไปข้อ สามสิบเอ็ด อ่านเลยดู
I blank you for a long time. This is the first time you have been angry.
อืม อืม that's right ตรงนี้เราจะเห็นคำว่า for เนาะ since กับ for เป็นตัวบอกเวลาของ present perfect นั่นเองนะ ก็คือตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องรู้แล้วโครงสร้าง present perfect ก็คือ subject บวก has have บวก verb ช่องที่ สาม นั่นเอง I ให้มา I ใช้คู่คำว่า has หรือ have
Have ครับ
have แล้วก็ตามด้วย verb ช่องที่ สาม นั่นเองเนาะ หลัง has have ถ้าไม่เป็นคำนามต้องเป็น verb ช่องที่ สาม อันนี้ให้จำไว้เลยเนาะ เพราะฉะนั้นนี้ก็เลยตอบข้อที่ห้านั่นเอง
ห้าครับผม
I have known you for a long time ก็คือฉันเนี่ยรู้จักคุณมานานแล้ว This is the first time you've been angry ก็คือนี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่ฉันเห็นคุณโกรธ ต่อไปข้อ สามสิบสอง ลูกอ่านเลย
Andy has got a scholarship.
อืม
Blank allows him
allows ลูก allow
allows him
อืม
to further his study in U K.
อืม that's right เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าให้ตัว ดับเบิลยู เอช question หรือ question word แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของ relative pronoun นั่นเองเนาะ ก็ต้องดูว่าคำนามข้างหน้าคืออะไรนั่นเองเนาะ ถ้าคำข้างหน้าเป็นคนต้องใช้คู่คำว่า who หรือ whom นั่นเองเนาะ แต่ว่าอันนี้ก็จะมีแยกนะคะว่าถ้าเป็น who เนี่ยข้างหลัง who ก็ต้องตามด้วยกริยานั่นเองนะ แต่ถ้าใช้ข้างหน้าเป็นคน ถ้าใช้ whom ข้างหลังจะต้องเป็น pronoun ก็คือ I you we they he she it นั่นเอง ต่อไปอันนี้ scholarship เนี่ย อันนี้เป็นสิ่งของเนาะ คือทุนการศึกษานั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นนี้ก็เลยใช้คู่คำว่า which ตอบข้อที่ สามนั่นเอง
สาม
เพราะว่า which เนี่ยใช้กับสัตว์สิ่งของเนาะ แล้วก็ when ใช้กับคู่กับเวลานั่นเอง แล้วก็ how ใช้คู่กับเหตุการณ์ต่างๆนั่นเอง ต่อไปข้อ สามสิบสามอ่ะข้อแบบนี้จะยากมาก
ครับผม
เพราะว่าถ้าไม่รู้ความหมายเนี่ยก็ยากเลย อ่ะอ่านเลยลูก
Blank there are many advantages to A I technology.
อืม
There are also danger to human.
อ่า that's right อ่ะอะไรเอ่ย ข้างหน้าไม่รู้ แล้วเขาบอกว่า there are there is there are there was there were แปลว่า แปลว่าอะไร มี
อ่าฮะมี
มีอะไร many advantages มีผลประโยชน์มากมายเลยในการใช้ เอ ไอ technology ก็คือในการใช้เทคโนโลยี เอ ไอ เนี่ยมันมีผลประโยชน์เยอะเนาะ และข้างหลังบอกว่าอะไร there are also dangers to humans แปลว่าอะไรลูก
แต่มันก็มีความอันตรายต่อมนุษย์เหมือนกัน
ถูกต้อง แต่ว่ามันก็มีความอันตรายต่อมนุษย์เนี่ยเห็นปะมันขัดแย้งกันเนาะ ข้างหน้าเป็นประโยชน์ข้างหลังเป็นความอันตราย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องใช้อะไรที่มันเป็นเชื่อมด้วยความขัดแย้งเนาะ ข้อหนึ่ง while while แปลว่า
ถึงแม้ว่า
ในขณะที่หรือแปลว่าถึงแม้ว่าด้วยนั่นเองเนาะ อันเนี้ยหลายคนอาจจะไม่รู้เนาะว่า while แปลว่าถึงแม้ว่าด้วยนั่นเองนะครับ ต่อไปข้อสอง despite despite แปลว่า
ทั้งทั้งที่
ทั้งทั้งที่ despite เนี่ยจริงๆอ่ะจะใช้ในประโยคนี้ก็ได้แต่ว่า despite ใช้ไม่ได้เพราะว่าตรงนี้ despite ต้องตามด้วยกลุ่มคำนามวลีนั่นเองหรือ noun phrase นั่นเองเนาะ
อืม
แต่ตรงนี้มันเป็นประโยคทั้งสองประโยคเลย เพราะฉะนั้นเนี้ยใช้ despite ไม่ได้ ต่อไปข้อสามล่ะ
นอกเหนือจากนี้ครับผม
อ่า furthermore furthermore แปลว่านอกเหนือจากนี้ยิ่งไปกว่านั้นนั่นเองเนาะ อันนี้ก็ไม่ใช่เหมือนกัน ข้อ สี่ unless unless แปลว่า
เว้นแต่ครับ
เว้นแต่แล้วก็ข้อ ห้า before before แปลว่า
ก่อน
ก่อนเพราะฉะนั้นนี้เลยตอบข้อที่หนึ่งนั่นเอง
หนึ่งครับผม
while นั่นเอง ต่อไปข้อที่ สามสิบสี่ อ่ะอ่านเลยลูก
If you leave the brain in the
the bread
toaster อ่า the bread
<laughs> ก็คือทิ้งสมองเลยทีเดียว the brain เอาไม่ใช่อยากเล่นอ่ะ
If you leave the bread in toaster for a long time, it blank.
อืม for too long
อ่า too long.
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ทัดอ่ะ ต่อไปนะคะ ข้อ สามสิบสี่ อ่ะ น้องภูมิอ่านโจทย์
If you leave the bread in the toaster for too long,
อืม
it's blank.
อืม ก็คือถ้าคุณได้ทำอะไร leave the bread in the toaster
ปล่อยให้ขนมปังอยู่ในเครื่องอบ
เออ อืม
ขนมปังนานเกินไป
เออ มันก็จะทำไมใช่ไหม อันนี้เป็นเรื่องของ if clause นั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นมันจะ <laughs> เนี่ยพูดออกมาแล้วเฉลยแล้วเนี่ย มันจะใช้คำว่า in in อะไร
In
it
อ่า it will burn นะครับ ผม
it will burn ตอบข้อ
สี่ครับผม
สี่นั่นเอง อันนี้ก็คือเป็นเงื่อนไข if clause type ที่ หนึ่ง นั่นเองนะครับ if บวก subject บวก verb หนึ่งตามด้วย subject บวก will บวก verb ช่อง หนึ่ง นั่นเอง ต่อไปข้อ สามสิบห้า ง่ายมาก ข้อนี้ใครผิดก็คืองงแล้วนะอ่ะ <laughs> ให้เขาว่าอะไรมาบ้างจ๊ะ
<laughs> เขาให้ closing closes close to close แล้วก็ close เติม ed ครับผม
อ่าอ่ะโจทย์โจทย์เขาบอกว่าอะไร
I would like you blank your eyes in and imagine the perfect place.
That's right. I would like ถ้าทุกคนเคยพูดเนาะ I would like to eat, I would like to drink เพราะฉะนั้นเนี่ย would อย่างที่พี่เคยพูดไปเนาะว่ามีการมีกริยาสองตัวมาอยู่ด้วยกันไม่ได้ ถ้าไม่ทำให้ตัวหลักเป็น verb เติม ing ก็ต้องเอา to มาแทรกกลางนั่นเองเนาะเนี่ยมันมีคำว่า like กับคำว่า close นั่นเองเนาะเขาเลยเอา to มาแทรกนั่นเองจำไว้ would like to เนาะอันนี้ก็เลยตอบข้อที่สี่นั่นเอง
สี่ครับผม
I would like to to close your eyes ฉันอยากให้คุณเนี่ยหลับตาของคุณแล้วก็ imagine จินตนาการถึงสถานที่ที่สวยงามแบบสมบูรณ์แบบนั่นเอง จบแล้วจ้า เย้